ดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการเติมเงินมือถือนะครับผ่านแอป ShopeePay นะ ในปี สองห้าหกหก นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็คือเพียงหนึ่งนาทีนะวิธีการเติมต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ให้เราเปิดแอป ShopeePay ขึ้นมานะครับ เราต้องผูกบัญชี Shopee ขึ้นมานะครับ โอเคไหมอ่ะอย่างเช่นผมจะเติม ยี่สิบ บาทนะครับ เราก็ทำการผมจะเติมค่าย True Move S ใช่ไหมอ่ะเราก็กดเข้าไปที่คำว่าเติมเงินมือถือตรงนี้เลยนะครับ อ่า กดเติมเงินมือถือเสร็จนะครับ เราเข้าไปที่ ShopeePay ตรงนี้นะครับ มันจะเด้งเข้าไปที่ Shopee ตรงนี้นะครับ อ่า ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับ อ่า ผมจะเติม True Move S นะครับ เราก็เลือกเข้าไปนะ อย่างเช่นใครใช้ เอ่อ เนี่ยครับ มันจะมี เอ ไอ เอส วัน ทู Call ดี แท็ก นะครับ True Move S My My by Cash นะครับ แล้วก็ Penguin นะครับ Penguin นะ สมมุติผมจะเติม True Move S เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะ จะเติม ยี่สิบ บาทพอนะครับ เติม ยี่สิบ บาทนะ อ่ะ เรากดที่คำว่าชำระเงินตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นการชำระเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ จะเติมเงินผ่าน ShopeePay จะให้หักเงินผ่านกระเป๋าไหนนะ หักเงินผ่าน อ่า หักเงินหักผ่านบัตรเครดิตเดบิตนะครับ หักเงินผ่าน Mobile Banking นะ หักเงินผ่าน ShopeePay ผมจะเลือกหักเงินผ่าน ShopeePay นะครับ เรากดที่คำว่าชำระเงิน ยี่สิบ บาทนะ กดตอนนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่นี้ก็ชำระเพียงแค่หนึ่งนาทีนะครับ อันนี้ผมอธิบายเพียงแค่หนึ่งนาทีนะ อ่ะ อันเนี้ยจะสองนาทีแล้วนะ เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะใน wallet ใน ShopeePay Wallet นะ อันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วทูไอ้ wallet ShopeePay แล้วนี่แหละนะ อ่ะ เราก็ใส่รหัสช็อปของ ShopeePay เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการเติมเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ นี่ครับ ดูรายละเอียดหน่อยนะครับ นี่ครับ รายละเอียดนะครับ อ่า ดูรายละเอียดว่ามันเชื่อมัน มันชำระเงินให้เราหรือยังนะครับ ทีนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เงินเติมเงินยี่สิบบาทเห็นไหมก็จะประมาณนี้เลย นะครับโอเคปะ มันก็จะประมาณนี้นั่นเลยนะครับ ต้องดูด้วยนะว่าเราเติมเงินยี่สิบบาทจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชม ยอดเงินลดไหมนะ ยอดเงินลดไหม นะ ยอดเงินไม่ลดนะท่านผู้ชม ระบบน่าจะมีปัญหานะท่านผู้ชมมันจะ เป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคไหมท่านผู้ชม ดูคำสั่งซื้อนะครับ คำสั่งซื้อ ที่ต้องชำระตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับ อันนี้มันยังไม่ได้ชำระนะท่านผู้ชม คืออย่างนี้ผมไม่ได้กดชำระนะท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะอันนี้ผมทำให้ดูจริงๆนะท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ นี่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันกำลังเด้งมานะครับนี่ครับเห็นมันเด้งมาแล้วครับเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะเขาบอกว่า ได้รับชำระเงินยี่สิบบาทเรียบร้อยเห็นไหมครับมันก็จะประมาณนี้เลย นะครับโอเค นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือมันทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะนี่ครับทำคลิปตั้งหกนาที นะโอเคปะมันก็จะประมาณนี้ก็เลย นะครับโอเคครับสวัสดีครับ